Warra... Ei! <invoke> hey, a <interf drink> แล้วตอนนี้เราไปไหนกันเนี่ยไปกุดองเลยแต่จะถามนะไปลาวไปที่ไหนไม่รู้แปลงเลยบอกให้ทำแปนตรงไม่ไม่บอดี้คอมเวลเลยเราเขาสิงที่วัดหรือเา ทำดีมาเออผมไปทำความดีมาไปกดให้เหรอเออคนเราแล้วมันไปขอตังค์เขาด้วยตอนเขาโกรธอ่ะเขาโกรธไม่ได้มันขอตังค์มาลาวเขาบอกขอไม่เคยโกรธเขาให้มาเท่าไหร่จมาเทไร่สองแสนไอ้หี้กีกีบตอนนี้ก็คือไอบิวค่าไม่ได้ครับอ๋อมันต้องมันต้องแต้มด้วยใช่ไหม เรียนศึกษามาดีว่กูเน้นป้องกันการโดนจับอย่างเดียวขอบคุณครับกูขอแบกแล้วขอไม่ให้แบกมึงจะแบกยังไงวะมึงว่ามึงไม่ไหวว่ะซ้ายขวาโง่พลังเลยจ้ารักเมียรจริงๆ มัคิดอะไรตอนนี้มันไม่ทันแล้วขายแล้วขายนะเจที่อย่าพูดมันเจ็บใจดไอ้บางแรกอย่าลืมอย่าลืมขอยืมประการมาด้วยอย่าลืมประกามาด้วยเจอประการสำคัญนิดถูกนห เริ่มเลยนะกดเริ่มแล้วนะกดเ,เ,เ,เริ่มกดเริ่มเพิมกินกะเพราเพิมกินกะเพราแต่กินคะน้าหมูกรอบได้เฮ้ย <laughs> เอาเฮ้ยมันมันก็ไม่ได้อยู่ในกะเพราดีกว่าไม่ได้อยากแก่ข้าวเริ่มนะเริ่มตั้งแต่วินาะทีนี้แล้วนะ <laughs> นเออมีเท่าไหร่ห้าล้านหมโปวยด, <laughs> ดิสายสัตวงปู

อะไรนิดหนึ่งนิดเท่าไรนิดเท่าไรอ่ะทุกที่มันจะเป็นเพลงหมดไม่ได้นะเพื่อนเป็นไงอร่อยอ่ะน้ำซุปอร่อยมากคนแดกยากนี่เป็นกะเพราจบไปแล้วกะเพราอ่ะเก็บไปเก็บไิ ช็อตติวสัก์นอ่ไรอ่ะนี่มนี่บางลองชิมน้ำล็กลองชิมน้ำบางครับน้ำน้ำนี่น้ำนี่น้ำนี่างอชิมน้ำกเป็นล้านเป็นล้านเตรียมมาเยอะล้านไอี่ะเดแทอเดแทบไม่ใช่าแล้วหูแทบอะไรเนี่ยมันไม่เสือมาเลยหูหูเรียบ เท่าไหร่นะเมื่อกี้สามแสนนะโดนไปสามแสนสามแสนสี่สามแสนสองโดนไปสามแสนสี่ไปต่อแจกเหล้าดีกว่าแจกเบียร์ดีกว่าปมั้งไปติ๊กกว่ากดีๆนะตอนนี้อยู่ที่ เตะคาเฟ่มันต้องเตกป่ะเติดประมาณนี้ติดหลงปไปแล้วหนึ่งหลงมาแล้วเนี่ยมันหลงได้ยังไงวะแล้วมันอยู่ไหนอ่ะมึงว่ามันกลับมาง่ายป่ะมันโทรมาแล้วมันบอกว่าอยู่แถววงเวียนวงเวียนไหนวะวงเวียนแรกรอ๋ะ,ะ,ะเดี๋ยวรอดูจะสั่งเบียร์แล้ว

สายเรบเก,กียนกล่องชาแนล EP หนึ่งนะครับเรามาเที่ยวกันที่ลาวนะครับวันนี้มึงจะเปิดคลิปทั้งคลิปเลยหรอมึงเปิดกี่รอบแล้วเนี่ยหน่ารักษาะจะรวยไม่รวยอยู่วันนี้แหละ <c oughs> เศรษฐีล้ารู้จักบอเื้อไปเท่าไหร่เนี่ยสองพันกีบ,บ,บวันไรน,นะบาง วัดพิฆาตทำพระธาตุสว่างวัดพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงแต่ปิดแล้วมันสูงใส สั่งตั้งอะไรบ้างเอาปวดอะไรครับคาเฟ่แก๊งเขาเรียกยังไงครับเนื้อเนื้อเงี้ยผิบผิบที่นี่เรียกเรียกอะไรนะแกแลมกาแลมเหมือนเหมือนกาแลมอ๋อแกแลอ๋อจะเพียบขอบคุณนอนอ่ะของหนูเหรอไม่เป็นไรนี่ไงถ่ายวิดีโออยู่นี่ไงคขอบคุณ โอ้โอวแตกนท้เออได้แล้วเจ็ดไมอหัวนแ้าเหมือนกูเลยนรอันนี้มันบี้อะเ่เดแล้ว่ะฝาะวา